Confirm เบื้องต้นวันเปิดตัว Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ จะวันไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับ วันนี้ผม First นะครับจากช่อง ThePeak ครับ ล่าสุดนะครับทาง Alpha Rumor นะครับก็มีการแจ้งนะครับประกาศข่าวครับว่าเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับจะเปิดตัววันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับเวลา สามทุ่มนะครับในประเทศไทย ซึ่งข่าวนี้นะครับก็เป็นข่าวที่ออกมาสักพักหนึ่งแล้วก็มีการได้รับการ confirm นะครับประมาณนึงเกี่ยวกับด้านสเปคนะครับของเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าสเปคนะครับที่มีการกล่าวมาเบื้องต้นนะครับมันจะมีอะไรบ้างครับ แต่ก่อนเราไปดูสเปคกันนะครับ เราไปพูดถึงราคากันก่อนดีกว่าครับ ราคาของเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับตามที่ rumor ประกาศออกมานะครับก็คือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับหรือว่าประมาณ แปดหมื่นสี่พัน แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่อัปเกรดนะครับจาก เอ เจ็ด Mark ทรี นะครับมาพอสมควรเลย เพราะว่าตอน เอ เจ็ด Mark ทรี นะครับราคาเปิดตัวเมืองนอกนะครับอยู่ที่ สองพัน เหรียญครับหรือว่าประมาณ หกหมื่น กว่าบาท แล้วก็ราคาเปิดตัวในไทยนะครับก็คือ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับก็มาดูกันนะครับว่าทำไมทาง Sony นะครับถึงกล้าตั้งราคานะครับที่สูงกว่าตัวเดิมนะครับถึง ห้าร้อย เหรียญครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูสเปคกันเลยสเปคนะครับที่หลุดออกมาเบื้องต้นนะครับก็คือจะมีเจ้าตัวเซนเซอร์นะครับที่เป็น บี เอส ไอ CMOS นะครับ สามสิบสาม ล้านพิกเซลนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซนเซอร์ตัวใหม่นะครับที่ไม่เคยใส่นะครับในตัวไหนเลย แล้วก็มี Dynamic Range นะครับทั้งหมดที่ สิบห้า stop ครับมาพูดถึงงานวิดีโอนะครับก็คงไม่พูดไม่ได้เนาะเพราะว่ากล้องสมัยนี้นะครับก็ต้องเน้นวิดีโอนะครับเป็นหลักครับวิดีโอนะครับของเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับจะสามารถนะครับถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค นะครับได้สูงสุดนะครับที่ โฟร์ เค หกสิบ แล้วก็แต่ตัว โฟร์ เค ครับมันจะมีรายละเอียด detail นิดนึงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ซึ่งเราขอผมนะครับขอเล่าเจ้าตัว โฟร์ เค สามสิบ ก่อน ตัว โฟร์ เค สามสิบ นะครับจะเป็นในลักษณะนะครับที่เป็น oversampling นะครับจากเจ้าตัว เจ็ด เค วิดีโอครับก็จะได้ความละเอียดนะครับ detail แบบ เจ็ด เค วิดีโอเลย แต่อยู่ใน format นะครับขนาดไฟล์ครับที่เป็น โฟร์ เค ส่วนเจ้าตัว โฟร์ เค หกสิบ นะครับคาดมีการคาดเดากันบางท่านนะครับมีการคาดเดากันว่าน่าจะใช้เป็นเจ้าตัว โฟร์ เค crop ครับเพื่อให้ประสิทธิภาพนั้นนะครับสามารถทำงานที่ โฟร์ เค หกสิบ ได้ครับ ซึ่งถ้าเรายึดไปนะครับที่เจ้าตัว Canon อี โอ เอส อาร์ หก นะครับก็ถ้าคุณจะใช้ โฟร์ เค หกสิบ นะครับมันก็ต้องมีการ crop เช่นเดียวกัน ก็อันนี้ไม่ค่อยใช่เรื่องแปลกใจนะครับ แต่การ crop ครับคาดว่าจะเป็นการ crop นะครับที่ Super สามสิบห้า นะครับก็จะมีการ crop หนึ่งจุดห้า เท่า ในส่วนนี้นะครับก็ต้องดูการใช้งานนะครับของแต่ละคนแล้วว่าสามารถรับได้ไหมนะครับกับการคูณ หนึ่งจุดห้า ครับใน โฟร์ เค หกสิบ มาพูดถึงระบบการสั่นกันบ้างนะครับระบบการสั่นของเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับถ้าตามข่าวเลยเลย ก็จะเป็นการสั่นนะครับที่พัฒนานะครับมาจากเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด สาม ครับก็คือรองรับนะครับทั้งหมด ห้าจุดห้า stop ครับคือสามารถลด speed shutter นะครับที่เราถือได้ ห้าจุดห้า stop นะครับก็จะมากกว่าตัวเดิมครับ ศูนย์จุดห้า stop นอกจากนี้นะครับก็จะมีระบบการสั่นนะครับแบบดิจิตอลด้วยหรือว่า Active นั่นเองก็อันนี้ก็สำหรับสายวิดีโอนะครับน่าจะค่อนข้างจะ happy กันเลยทีเดียวครับมาพูดถึง body กันบ้างนะครับ เจ้าตัว body Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับ ก็จะใช้ body เดียวนะครับกับเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด เอส Mark ทรี ครับ ตัวนี้ครับก็จะมีนะครับเจ้าตัว Full เอช ดี เอ็ม ไอ port นะครับมาให้ครับ ตัว เอส ดี card นะครับก็จะมีเจ้าตัว ซี เอฟ Express นะครับ Type A ก็สามารถใส่ได้นะครับได้เหมือนกันเลย เมื่อเทียบกับเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด เอส Mark ทรี ครับ นอกจากนี้นะครับเจ้าตัวจอนะครับก็จะสามารถแบบ flip screen ได้นะครับ ก็ทำให้การถ่ายวิดีโอนะครับค่อนข้างจะสะดวกขึ้นมากๆเลย แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัววิดีโอเมนูใหม่นะครับที่เหมือนเจ้าตัว เอ เจ็ด เอส ครับก็จะรองรับระบบสัมผัสนะครับแบบเต็มรูปแบบ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลนะครับของเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ ครับที่เราได้สรุปกันนะครับก่อนงานเปิดตัวครับวันที่ สิบเอ็ด แม้ว่าโดยส่วนตัวแล้วนะครับผมจะค่อนข้างแต่เชื่อว่าไม่ได้เปิดตัววันที่ สิบเอ็ด ก็ตามครับ เพราะว่าโดยสถิตินะครับของ Sony นะครับก็จะเปิดตัวนะครับสัปดาห์สุดท้ายนะครับของเดือนแล้วก็ส่วนใหญ่ครับจะเปิดตัววันพุธนะครับก็อันนี้ก็ต้องรอดูครับว่าทาง Sony นะครับจะเปิดตัว Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับจริงๆเมื่อไหร่นะครับหรือจริงๆแล้วเดือนนี้ก็อาจจะไม่ได้ประกาศก็ได้นะครับว่าจะเปิดตัวเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ ครับ ทั้งหมดนี้ครับก็จะเป็นข้อมูลนะครับของเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด Mark โฟร์ ครับแบบล่าสุดนะครับในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับ สองพันหกสิบสี่ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็ Subscribe นะครับไปช่อง The Peak ของเราด้วย ใครที่อยากให้เรานะครับทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว เอ เจ็ด Mark โฟร์ นะครับก็สามารถคอมเมนต์ครับมาที่ด้านใต้ได้เลยส่วนวันนี้ครับผม First ครับจากช่อง The Peak ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ